สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้อ่านดวงความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวจะแยกอ่านให้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนมีคู่แล้วเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสามารถกด time stamp ใต้คลิปเนาะไปฟัง part ความรักสำหรับคนมีคู่ของตัวเองได้เลยนะคะ แต่ยังไงถ้าฟังจบแล้วไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกด time stamp ไปฟังในส่วนของสุขภาพด้วยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่คนโสดกันก่อน คนโสดเนี่ยเดี๋ยวพี่หมอจะตีความให้ทั้งคนโสดที่โสดแบบสนิท แบบไม่มีใครเลย ยังไม่มีใครเข้ามาจีบเลยอะไรอย่างเงี้ย กับคนที่โสดแบบมีคนคุยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละ part เนี่ยจะเป็นยังไง โอเค หน้าไพ่คนโสดในเดือนนี้ก็จะมีไพ่ Queen ถ้วยค่ะ 6 ดาบ Hanged Man 5 ไม้ Strength 3 ดาบ Hermit 6 ถ้วย 5 ดาบ และปิดท้ายด้วยไพ่ 6 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทในเดือนนี้ต้องบอกว่า หลายๆคนเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีความแบบฝังใจกับความรักครั้งเก่าอยู่ค่อนข้างมากนะคะ บางคนตอนแรกจะพูดว่าบางคู่ขออภัย บางคนนะคะ เพิ่งเลิกลา เพิ่งผ่านพ้นความสัมพันธ์ เพิ่งเจ็บมา ยังรู้สึกแบบ ยังไม่พร้อม ยังมีความลังเลกับการที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ยังมีความ รอหลายๆคนเนี่ย พี่หมอมองว่ามีความแบบยังรอคนเก่า ยังค่อนข้างแบบแอบยึดติดนะอยากจะให้เขากลับมา หรือตัวเองอยากจะกลับไปอะไรทำนองนี้นะคะ ยังมีอยู่ หรือถ้าบางคนเนี่ย ไม่ได้อยากกลับไปบางคนบอกว่าโอ้โหความสัมพันธ์หนูแย่มากค่ะ ไม่มีทางที่หนูคิดจะกลับไปอะไรเงี้ย มันก็จะกลายมาเป็นความ หวนกลับไปคิดใน part ที่แบบกลัว เหมือนแบบโหเราเจอความสัมพันธ์ที่แย่มากเลย เราไม่รู้เลยว่า ถ้าเราเปิดใจให้ความรักครั้งใหม่ เราจะเจอแย่แบบนี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเนี่ยเอาความรักครั้งเก่าอ่ะมาทำให้ตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะแบบเปิดใจให้กับความรักใหม่แบบ 100% นั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าในช่วงเดือนนี้จะมีคนเข้ามาทำให้เราแบบพอจะแบบลืมรักครั้งเก่าได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันมีนะ พี่หมอมองว่าในเดือนกันยาชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่แบบ ค่อนข้างจะจิตใจดี แล้วก็เขาเนี่ยมีความที่จะเข้าอกเข้าใจชาวลัคนาราศีเมถุนมากๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้แสดงออกชัดเจนแล้วกันค่ะว่าเขาเนี่ยจะเข้ามา เข้ามาในเชิงไหนอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้แสดงออกมาชัดนะคะแต่เวลาที่เราได้พูดหรือว่าได้คุยกับเขาเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนก็จะมีความรู้สึกแบบค่อนข้างดีแหละเอาเป็นว่าถ้ามีนะมีใครในลักษณะที่ว่าเป็นคนแบบดูแบบใจดีดูอ่อนโยนดูแบบว่าเอาอกเอาใจใส่เราหรือว่าเข้าอกเข้าใจก็ได้นะคะ ตัวชาวลัคนาราศีเมถุนแนะนำว่าให้ ใจเย็นๆค่ะแต่ก็มองว่าเมถุนใจเย็นแหละเมถุนตั้งการ์ดไงเมถุนยังไม่พร้อมอยู่แล้วด้วยแหละพื้นฐานก็เอาเป็นว่าค่อยๆดูไปให้รับเขาไว้พิจารณาซะหน่อยแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปนะคะมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามานะคะส่วนกรณีของคนโสดแบบมีคนคุยนะคนโสดแบบมีคนคุย ต้องบอกว่าเดือนนี้เมถุนค่อนข้างเกิดความสับสนนะคะมีความลังเลมีความแบบ คิดทบทวนเยอะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยตกลงจริงๆแล้วเนี่ยคนคุยของเราเนี่ยเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงแล้วเขามอง ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขายังไงในอนาคตเนี่ยเขารู้สึกแบบว่าอยากจะพัฒนาไหมหรืออะไรคือมันเกิดความสับสนเกิดความคิดเกิดความลังเลนั่งทบทวนอยู่กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่า energy ของเขามันไม่เคลียร์นั่นเองนะคะ ทั้งที่เมถุนอ่ะพี่หมอว่าเมถุนนะค่อนข้างที่จะแบบ ชอบเขาแหละ <laughs> ชอบแหละไม่ชอบเราจะคุยไหมล่ะเนาะชอบเขาแหละพยายามที่จะแบบให้โอกาสให้ พยายามที่จะแบบทำความเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆอ่ะเมถุนน่ะจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะรู้สึกว่าเราแบบเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียวในขณะที่คนคุยของเราเนี่ยเขาดูแบบไม่ค่อยได้แบบแสดงออกกับเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งถ้าเกิดว่าคุยกันมานานมากๆแล้วในไพ่มีคู่ที่แบบว่าคุยกันมานานมากๆแล้วด้วยนะคะ แล้วเดือนเนี้ยเขายังมีท่าทีแบบเนี้ยพี่หมอมองว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบถามตัวเองแล้วแหละว่าตกลงเนี่ยเราเนี่ยต้องการความสัมพันธ์แบบไหนถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองมากพออ่ะพี่หมอเชื่อว่าเมถุนในเดือนเนี้ยจะให้โอกาสตัวเองนะจะให้โอกาสตัวเองออกไปเจอคนใหม่ๆเปิดใจให้คนใหม่ๆแต่เอาเป็นว่าพลังงานโดยรวมมันจะวนเวียนอยู่กับของเก่า นะคิดคำนึงคิดถึงเขาโหยหาบรรยากาศเดิมคนรักเก่าคนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าพยายามเคลียร์ energy เก่าออกไปเพื่อที่จะเปิดรับพลังงานใหม่ๆผู้คนใหม่ๆดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ part คนโสดโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ของคนมีคู่สำหรับคนโสดนะคะอย่าลืมนะฟังจบแล้วอย่าเพิ่งเหนื่อยใจกับความรักจนไม่กดไปฟังสุขภาพนะคะกดไปฟังสุขภาพกันก่อนเราจะได้รู้ว่าปัญหาสุขภาพในช่วงเดือนกันยามีอะไรที่ชาวเมถุนจะต้องรู้แล้วจะต้องรับมือหรือเปล่านะคะ โอเคเรามาดูไพ่ของคนมีคู่กันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่มีคู่แล้วไพ่ในเดือนกันยายนนะคะก็จะมีไพ่ Judgment ค่ะ อัศวินไม้ค่ะ 1 ไม้ 3 เหรียญ 10 ถ้วย 2 เหรียญ Tower เด็กดาบ 9 ไม้และ The Lover นะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์เดือนนี้ถือว่ามันจะมีหลายจังหวะนะหลายหลายสถานการณ์ให้ชาวลัคนาราศีเมถุนกับคู่ครองเนี่ย จะต้องใช้ความอดทนต้องเกิดการตัดสินใจอะไรร่วมกันโดยการตัดสินใจนั้นเนี่ยพี่หมอมองว่าเรื่องหลักๆส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของคนสองคนความมั่นคงในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงภายในครอบครัวนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่า เป้าหมายมันคือเป้าหมายที่ดีเนาะมันคือเรื่องของความมั่นคงในความสัมพันธ์แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือความเห็นค่ะหลายๆคู่เนี่ยความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันมันเกิดความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะคะก็พยายามแบบสื่อสารกันแบบใจเย็นๆเนาะค่อยๆคุยกันสุดท้ายแล้วอ่ะคุณสองคนอ่ะเมถุนกับคู่ครองก็อยากจะ พาทั้งสองคนเนี่ยไปสู่เป้าหมายเดียวกันอยู่ดีไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรนะคะมองว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานนะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยอะไรทำนองนี้ค่ะมันกำลังอยู่ใน part ที่เรากำลังจะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆร่วมกันก็ค่อยๆคุยกันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะเราพี่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย จะได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันอ่ะเมื่อกี้ก็มันไปตรงกับคือรู้สึกว่ามันแอบเป็น energy ที่มันก็คล้ายคลึงตรงกันเลยค่ะเรื่องเดียวกันแล้วกันเนาะกับเรื่องของ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอ่ะมันก็คือเรื่องใหญ่อ่ะสิ่งสำคัญที่ต้องทำร่วมกันอ่ะบางคู่มีแผนในการซื้อของลงทุนเริ่มโปรเจกต์นะที่อยู่อาศัยนะคะ ยานพาหนะก็ได้นะ หรือการลงทุนสร้างธุรกิจกิจการใดๆการแต่งงานหลายคู่สงสัย การแต่งงานถ้าแบบเราคุยกันเรื่องแต่งงานเราจะทะเลาะกันเรื่องอะไรโหเรารักกันจนจะแต่งงานกันอยู่ละ เยอะแยะไปทุกคนเวลาจะแต่งงานกันอ่ะมันต้องมีอะไรล่ะ ใช่ไหมมันก็ต้องมีการจัดงานบางคู่เขาก็แล้วแต่นะจะจัดเล็กจัดใหญ่แต่เชื่อเถอะว่าในระหว่างทางมีปัญหาเสมอค่ะคนนึงก็อยากได้อย่างนึงคนนึงก็อยากได้อย่างนึงเป้าหมายแฟนเราเป็นอย่างนึงเป้าหมายเราเป็นอย่างนึงหรือแม้กระทั่งซื้อบ้านจะทะเลาะกันยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นเรื่องดีอ่ะมันก็เห็นตรงกันว่าจะซื้อทะเลาะสิบางคนรู้สึกว่า ไป ดูที่นี่ชอบที่นี่บางคนชอบโซนนี้บางคนอีกคู่เราชอบอีกโซนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุปัจจัยให้ไอ้เรื่องที่เรากำลังจะทำร่วมกันในเดือนเนี้ย มันเกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็เอามาทะเลาะกันนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็คืออารมณ์ค่ะมันมี Tower ขึ้นนะแนะนำว่าอย่าปะทะกันอย่าใช้คำพูดอย่าสาดคำพูดที่มันไม่ดีใส่กันนะอย่าเอาแต่ใจอย่าเอาชนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย พยายามเคลียร์กัน ไม่งั้นปัญหาเก่าถูกลากมาด้วยเดือนเนี้ย มีปัญหาใหม่ไม่พอลากปัญหาเก่าอีกเพราะใจมันร้อนมันขุดขึ้นมาได้หมดเพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำว่า ค่อยๆเคลียร์ มันเคลียร์ได้นะคะแต่ต้องค่อยๆเคลียร์เพราะอารมณ์มันขึ้น พออารมณ์มันลงแล้วเนี่ยค่อยๆเคลียร์ถ้าเราขึ้นเราต้องรอให้ตัวเองเย็นก่อนแล้วค่อยไปคุยกับเขาถ้าเขาขึ้นเราก็ต้องรอให้เขาเย็นก่อนแล้วค่อยไปคุยกับเขานะคะแต่มันจะคุยกันได้นะทีนี้มีไพ่ Judgment นะคะมีไพ่ Judgment Tower อยากเตือนคู่ที่มีความแบบมีความลับ หรือคู่ที่มีอะไรที่แบบว่าปกปิดกันมาก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ในเดือนนี้หรอกปกปิดกันมาในก่อนหน้านี้อย่างนี้ไม่เคยพูดกันมาก่อนเลย มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปด้วยนะทุกคนบางทีมันก็เป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องที่แบบเนี่ยมันเป็นปัญหาในจิตใจอะไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเธอมาก่อนเลยฉันน้อยใจเธออย่างนั้นฉันน้อยใจเธออย่างนี้อะไรเงี้ยเดือนนี้มันมีเกณฑ์นะคะที่แบบว่าจะหยิบมาพูดคุยกันแต่การพูดคุยอะแทนที่มันจะได้เคลียร์ใช่ไหมถ้าเราอารมณ์ร้อนมันจะกลายมาเป็นการทะเลาะกันแทนที่มันจะแบบเปิดอกคุยกันไพ่เนี่ยมันมีทั้ง part ที่ดีและไม่ดีอยู่ในตัวเองนะคะจริงๆมองว่า judgment อะถ้าเกิดว่า ทั้งสองคนน่ะมีความแบบ จริงใจให้กันจริงๆอะแล้วถ้าปัญหานั้นมันคุยกันได้คุณจะรู้ว่ามันควรจะหยิบมาคุยกันแล้วควรจะคุยกันแบบไหนแต่ทีนี้ถ้ามันเป็น judgment ในเวอร์ชันที่มี tower เข้าไปด้วยบางคู่มันก็จะมีความแบบอยากเอาชนะหรือแบบมันเผลอที่จะทำอะไรที่แบบว่าไม่ทันจะคิดนะ มันปล่อยให้อารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลเนี่ยค่ะมันก็เกิดการทะเลาะกันมันมีเด็กดาบนะคะอยากให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แหละพยายามเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมาแต่อย่าใช้อารมณ์ให้ใช้เหตุผลแล้วเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ทั้งของคนโสดและคนมีคู่ชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพในเดือนกันยายนกันค่ะ เอาละค่ะมาต่อกันที่สุขภาพนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกันยายน ไพ่สุขภาพเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไพ่6ไม้ค่ะ Death Queen เหรียญ7เหรียญแล้วก็8ดาบค่ะ ปัญหาหลักๆที่อยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีเมถุนระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนนี้เลยเริ่มจากเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอแล้วกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยเกิดการพักผ่อนที่มันแบบ ไม่พออ่ะรู้สึกว่ามันมีอาการอ่อนล้าร่างกายมันอ่อนเพลียบางคนก็แบบเรื้อรังด้วยนะไม่ได้เพิ่งมาเป็นมาสักระยะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับระบบเลือดน้ำเหลืองนะคะภูมิแพ้ไวรัสบางชนิดหรืออาการติดเชื้อต่างๆที่จะแบบว่าต้องดูแลให้ดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะ เกิดการแบบ ย่อยไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนแบบระบบย่อยอาหารมันทำงานไม่ค่อยดีมีอาการท้องอืดมีอาการท้องเฟ้อบางคนก็เป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลโดยเฉพาะความเครียดสะสมใครคิดเยอะคิดมากเนี่ยเดือนนี้ก็จะยิ่งเป็นนะ ทีนี้ความเครียดแน่นอนมันก็จะส่งผลกับสุขภาพในด้านอื่นที่เราพูดไปตอนแรกเนี่ยมันก็ทำได้นะภูมิมันตก เหมือนมันเครียดอะพอเราไม่ได้ดูมันเครียดเราก็ไม่ได้มาดูแลตัวเองเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆเนี่ยตามมานะคะเพราะฉะนั้นพยายามพาตัวเองออกมาจากความเครียดให้ได้ไวที่สุดนะคะชาวเมถุน แล้วก็ปัญหาสุขภาพสุดท้ายที่มองเห็นในเดือนนี้ก็มองไปที่เรื่องของกระดูกข้อกล้ามเนื้อค่ะอาการตึงนะบริเวณคอหลังบ่าไหล่ใดๆนะคะก็รู้สึกว่าจะเป็นได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้นะ เอาเป็นว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะอันไหนที่ เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ดีส่งมาถึงเราเราต้องหันกลับมาใส่ใจแล้วก็ปรับพฤติกรรมให้มันกลับมาดีขึ้นนะไม่งั้นมันจะมีโอกาสที่จะย่ำแย่หรือเป็นแบบสะสมเรื้อรังไปได้ในอนาคตนะคะ เอาละค่ะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกันยายนเดี๋ยวอยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามคลิปนะคะซีรีส์ไตรมาสค่ะเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย3เดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะคะ พอหมดกันยาเนี่ยก็ เอาละค่ะช่วงโค้งสุดท้ายของใครหลายๆคนมารอดูกันว่าเรื่องดีร้ายนะของแต่ละลัคนาราศีจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปจะออกมาในช่วงเดือนกันยานะคะอยากฝากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านที่สนับสนุน support ติดตามช่องพี่หมอมาตลอดนะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ